กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศเนาะ แม่สมหวังก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่สมหวัง Channel มื้อนี้สิพา FC มาทัวร์โฮงเฮียนเนาะ บ่ได้ลงคลิป 1 วันวานนี่เนาะ โดยมื้อนี้แม่สมหวังสิพา FC มาเบิ่งโฮงเฮียนอีกก่อนเนาะ มาเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่โฮงเฮียน โอเค เฮาไปเบิ่งไปชมนำกันเลย แต่ก่อนอื่นก็แม่สมหวังฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่สมหวัง Channel นี่เด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป โดย ไปเบิ่งไปชมนำกันเลย นี่เป็นภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง นักเรียนก็สิพากันอนามัยเดิ่นโฮงเฮียนแซวๆ เนาะ โดยแม่สมหวังก็ย่างมาฮอดโฮงเฮียนแล้วเนาะ มื้อนี้ได้ย่างมามัน โฮงเฮียนเฮาก็สิประมาณนี้เนาะ ในห้องอนามัยแล้วแหละ ฮะ เนาะ ย่างมาฮอดก็หายใจหอบหลายเติบ นี่คือห้องเฮียนของแม่สมหวังเนาะ <laughs> เฮียนน่ะพากันอนามัยห้องเนาะ นักเรียนก็บอกง่ายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยากค่ะ แต่บอกเนาะ มาเขาพากันปัดเอง เห็นห้องฮกแม่นคือเพิ่นพากันปัดแล้วเนาะ นักเรียนก็หลายเติบมาใหม่เนาะ เนาะ ນັກຮຽນພາກັນອະນາໄມໃບໄມ້ນະ ກວາດໂຮມກັນ ແລ້ວກໍຕັກໃສ່ກະຕ່າເນາະ. ໄປເບິ່ງນັກຮຽນກ່ອນ ເຂົາຫຸ້ມກັນຫຍັງ ພາກັນຫຸ້ມກັນເຮັດແນວໃດບາດ ຮະ ຈູດຂະຫຍະບໍ່? ລະວັງມັນໄໝ້ມືເດີ. ລະວັງມັນໄໝ້ມື. ຫຼັງຮຽນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມຸງຄັບ <coughs> ການຈັດຕັ້ງເພິ່ນຍັງບໍ່ແລ້ວນາເນາະ ການຈັດຕັ້ງເພິ່ນແລ້ວນາພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຈັ່ງຊິມາມຸງໃຫ້. ຕົ້ນໄມ້ ຕົ້ນໄມ້ວິກກໍໃຫຍ່ແລ້ວເນາະ ປະເທດລາວເຮົາຮ້ອງວ່າຕົ້ນໄມ້ວິກ ໄທຄືຊິແມ່ນຕົ້ນໄມ້ຢູຄາບໍ? ຖ້າຫາກວ່າພາບໃດເນື້ອຫາໃດມັນບໍ່ສົມມາພາຄວນເນາະ ແມ່ສົມຫວັງກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເດີເນາະ. ສົມຫວັງກໍສ້າງຂຶ້ນເພື່ອໃຫ້ນັກຮຽນ ເພື່ອໃຫ້ FC ໄດ້ເບິ່ງນັກຮຽນເນາະ. ໂດຍ ແລ້ວລະບໍ່ອະນາໄມນະ ທາງນີ້ນະ ແລ້ວລະ. ພາກັນຫຼິ້ນແນວໃດ? ຮະ? ປິ່ນບໍ່? ປິ່ນກະຕຸກ. ໂອ້ ມັນຊີ້ໄປທາງໃດແຫຼະ? ເປັນແນວໃດບາດນີ້? ຊິເພິ່ນພາກັນຫຼິ້ນ ໄປເຂົ້າຫ້ອງ ເຂົ້າຫ້ອງຮຽນບາດນີ້ ອະນາໄມແລ້ວແຫຼະ. ມີບໍ່ນ້ຳລ້າງມືນະ? ອະນາໄມແລ້ວລະພາກັນລ້າງມືຊະກ່ອນເດີ ຈັ່ງມາເຂົ້າຫ້ອງຮຽນນະ. ຫຼິ້ນດຶກຢາງກະຕິ້ວພີ່ນ້ອງ ຫຼິ້ນດຶກຢາງກະຕິ້ວ ແມ່ຍິງກະຫຼິ້ນໝາກເຕັ້ນເນາະ.
ມັນມ່ວນເດ້ນາຍ.
ມ່ວນບໍ່?
ໂດຍ.
ເອີ.
ไปเด้อทางนั้น เข้าห้อง เข้าห้องเฮียน กำลังดึกยางมันเลยเนาะ ยังบ่เบิดซื่อ ไป ไป เข้าห้องเฮียน เลิกหลิ้นจั่งพากันมาหลิ้นอีก ไป นี่คือแท็งน้ำ เป่งไว้เนาะ ไว้ให้นักเรียนล้างมือ ไปเบิ่งภาพบรรยากาศต่ออยู่ในห้องเรียนตื่มอีกเนาะ ไปเลย นักเรียนเฮาคือขาดหลายแท้แม่นเนาะ น้องเจ้าบ่มาเป็นไข้ เป็นไข้ได้จักมื้อแล้ว ฮะ หากะเป็น กินยาแล้วบ่ ซื้อยามาให้กินอยู่บ่ เซาแล้วจั่งมา คันบ่ไข้ก็ชวนพ่อแม่พาไปโฮงหมอ นักเรียนห้องเฮา 35 คนเนาะ มามื้อนี้มีแต่จักคน
15
มา 15 แสดงว่าขาดอยู่ ขาดอยู่จักคน ขาดอยู่ 20 คน พี่น้องเอ้ย ขาดหลายเนาะ บางคนก็ไข้ บางคนก็อยู่นาเอาหยัง เอาน้อง พ่อแม่เฮาไปไสพ่อแม่น่ะ เกี่ยวข้าวเนาะ
ก่ยวแล้ว
เกี่ยวแล้วแล้วนะเจ้าน่ะ
โดย
แน่ เก่งอีหลี เกี่ยวแล้วล่ะ จักคนเกี่ยวข้าวน่ะ
สอง
สองคน ปั่นแล้วเรียบร้อยแล้วบ่
ยังอยู่
ยังรอแต่ปั่นเนาะ
มื้อนี้
เพิ่นว่ามื้อนี้ บางคนก็ไข้ บางคนก็อยู่นาเอาน้อง บางคนก็นอนนานำพ่อแม่เนาะ นาไกล พุ้นแหละ แล้วข้าวพุ้นแหละจั่งสิได้มาปกติ บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ ก็สิประมาณนี้ ยามเวียกยามงานก็อยู่เฮือน โอ้ แม่น อยู่นาเอาน้องซอยพ่อแม่ ให้พ่อแม่ลงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ <coughs> ถามคืน ผู้มาโรงเรียนนี่บ่มีน้องบ่แหละ
มี
มี บ่ ผู้มี ผู้บ่มีเนาะ แล้วเป็นหยังคือมาได้ซะ เป็นหยังคือมาได้ มีน้องอยู่คือมาได้
พ่อแม่เอาไปนา
เออ
พ่อแม่ให้มา
ไว้แล้วก็
พ่อแม่ให้มา
พ่อแม่ให้มาโรงเรียน
เข้า
เออ น้องได้ซะ
น้องไปนานำแม่
เออ น้องไปนานำแม่ หมายความว่า น้องเจ้าน่ะพ่อแม่เอาเอง
โดย
เออ และพ่อแม่เสียสละให้เพิ่นมาโรงเรียน ອ້າວ ທາງນີ້ເດ້ສະ ມີນ້ອງຢູ່ບໍ່?
ມີ.
ມີ ຄືມາໄດ້ແຫຼະ?
ແມ່ມາໄດ້.
ແມ່ໃຫ້ມາ.
ນ້ອງໄປນາ.
ນ້ອງໄປນາ. ໂອ້ ພໍ່ແມ່ເອົາເອງເນາະ. ຊຸມເພິ່ນມາໄດ້ນີ້ແມ່ນພໍ່ແມ່ເອົານ້ອງເພິ່ນເອງ. ສ່ວນເຈົ້າເດ້ສະນາງ ມີນ້ອງຢູ່ບໍ່ເຈົ້າ? ບໍ່ມີ ຜູ້ດຽວເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ກໍເລີຍໄດ້ມາ ເພິ່ນເປັນລູກສາວດຽວ. ຂ້ອຍເປັນລູກສາວດຽວໄດ້ວ່າແຫຼະເນາະ ຄືໃນຄລິບເນາະ. ຮະ?
ລູກສາວດຽວບອກໄດ້ວ່າໄດ້ຂະດອງຫຼາຍນາຍ.
ໂອ້ ລູກສາວດຽວໄດ້ຂະດອງຫຼາຍ.
ແມ່ນນາຍ.
ຄຳວ່າແນວນັ້ນ ນາຍຄູກໍຊິໄດ້ຂະດອງຫຼາຍຄືກັນເນາະ ເພາະວ່ານາຍຄູກໍມີລູກສາວດຽວຄືກັນ. <laughs> ອັນມາໂຮງຮຽນກັບຢູ່ນາ ໂຕໃດມ່ວນກວ່າກັນ?
ມາໂຮງຮຽນ.
ມາໂຮງຮຽນມ່ວນກວ່າ. ໂອ້ໂຫ <coughs> ບັດນີ້ຊິມາຖາມຄວາມຮູ້ສຶກຂອງນັກຮຽນເນາະ. ຖາມວ່າ ນາຍຄູຊິຖາມເດີ ຖາມວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນຢາກມາຊ່ອຍນັກຮຽນນີ້ ນັກຮຽນຢາກໄດ້ຫຍັງ?
ໄດ້ປຶ້ມ.
ເຈົ້າຢາກໄດ້ຫຍັງນາງ?
ປຶ້ມ.
ຢາກໄດ້ປຶ້ມ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເຈົ້າເດ້ສະນາງ?
ຢາກໄດ້ປຶ້ມ.
ຢາກໄດ້ປຶ້ມ ລາວກໍດີ. ໂອ້ ຢາກໄດ້ປຶ້ມ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ຖ້າຫາກວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີມາຊ່ອຍ ເຈົ້າຢາກໄດ້ຫຍັງນາງ?
ຂ້ານ້ອຍຢາກໄດ້ປຶ້ມ.
ຢາກໄດ້ປຶ້ມ. ຢາກໄດ້ປຶ້ມກັບຫຍັງ?
ຢາກໄດ້ປຶ້ມກັບບິກ.
ຢາກໄດ້ປຶ້ມກັບບິກພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນຢາກໄດ້ປຶ້ມກັບບິກເນາະ. ສະບາຍດີ ສາມອ້າຍນ້ອງຊາຍ. ສະບາຍດີ. ຖ້າຫາກວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຢາກມາຊ່ອຍ ພວກນ້ອງສາມຄົນຢາກໄດ້ຫຍັງ?
ຢາກໄດ້ປຶ້ມ.
ຢາກໄດ້ປຶ້ມ ກັບຢາກໄດ້ຫຍັງ? ສໍສີ. ເຈົ້າເດ້ສະ? ຢາກໄດ້ບິກ. ສາມຄົນ ຜູ້ໜຶ່ງຢາກໄດ້ປຶ້ມ ຜູ້ໜຶ່ງຢາກໄດ້ບິກ ຜູ້ໜຶ່ງຢາກໄດ້ສໍສີເນາະ. ສະບາຍດີນະ. ໂດຍ ຖ້າຫາກວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີມາຊ່ອຍ ພວກນ້ອງສອງຄົນຢາກໄດ້ຫຍັງ? ຢາກໄດ້ປຶ້ມ. ເຈົ້າເດ້ສະນາງ? ຢາກໄດ້ສໍສີ. ສໍສີເອົາມາໄວ້ເຮັດຫຍັງສໍສີນີ້?
ເອົາມາແຕ້ມ.
ເອົາມາໄວ້ແຕ້ມ ເອົາມາໄວ້ວາດຮູບເນາະ. ເອົາມາໄວ້ທາສີເວລາແຕ້ມຮູບແມ່ນບໍ່? ສະບາຍດີ ສີນ້ອງຍິງເຮົານີ້. ສະບາຍດີ. ໂດຍ ອ້າວ ສາມນ້ອງຍິງເນາະ ຖ້າຫາກວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຢາກມາຊ່ອຍ ພວກນ້ອງຢາກໄດ້ຫຍັງເປັນພິເສດ?
ປຶ້ມ. ຢາກໄດ້ປຶ້ມ.
ຢາກໄດ້ປຶ້ມ. ຢາກໄດ້ຫຍັງເຈົ້ານະ?
ຢາກໄດ້ປຶ້ມກັບສໍສີ.
ຢາກໄດ້ປຶ້ມກັບສໍສີ. ເຈົ້າເດ້ສະນະ?
ຢາກໄດ້ອັນບິກກັບປຶ້ມ.
ຢາກໄດ້ບິກກັບປຶ້ມ. ສໍສີບໍ່ຢາກໄດ້ບໍ່?
ມີຢູ່ນະ.
ມີຢູ່ເນາະ. ໂອ້ ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ຢາກໄດ້ປຶ້ມກັບສໍສີເນາະ. ສະບາຍດີສອງນ້ອງນາງ.
ປົດໝວກອອກດູລູກຫຼ້າ. ຖ້າວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຢາກມາຊ່ອຍຊຸມເຈົ້າສອງຄົນ ຢາກໄດ້ຫຍັງ? ຢາກໄດ້ປຶ້ມ. ນ້ອງນ້ຳຢາກໄດ້ຫຍັງນະ? ຢາກໄດ້ປຶ້ມກັບສໍສີເນາະ. ເພາະວ່າດຽວນີ້ເຈົ້າມີຢູ່ບໍ່ສໍສີ ຫຼືບໍ່ມີ? ບໍ່ມີເລີຍເນາະ. ໂດຍ ສອງນ້ອງສຸດທ້າຍ. ສະບາຍດີນາງ. ສະບາຍດີ. ນາງລົບມາ. ຖ້າວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີມາຊ່ອຍ ເຈົ້າຢາກໄດ້ຫຍັງ? ຢາກໄດ້ສໍສີກັບປຶ້ມ. ໂດຍ ດຽວນີ້ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມີບໍ່ນາງສໍສີ? ບໍ່ມີ. ເຈົ້າໄດ້ຊະນາງ? ຢາກໄດ້ປຶ້ມກັບບິກ. ໂອ້ ລາວຢາກໄດ້ປຶ້ມກັບບິກພີ່ນ້ອງ. ນາຍຄູກະຊິຝາກໄວ້ນຳ FC ເນາະ. ຖ້າວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທ່ານໃດເພິ່ນຢາກຊ່ອຍເຫຼືອນັກຮຽນຂອງຫ້ອງແມ່ສົມຫວັງເນາະ ກະຊ່ອຍເຫຼືອໄດ້ເນາະ. ຫ້ອງເຮົາມີທັງເບິດ 35 ຄົນເນາະ, ຜູ້ຍິງມີ 28 ຄົນ. ສ່ວນຫຼາຍແມ່ນຊຸເພິ່ນວ່າຢາກໄດ້ປຶ້ມ ບິກ ສໍສີເນາະ. ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ, ຫຼັງຈາກແມ່ສົມຫວັງໄດ້ສຳພາດນັກຮຽນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ, ແມ່ສົມຫວັງກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ຊ່ອງແມ່ສົມຫວັງແດ່ເດີ. ແລ້ວກໍຖ້າວ່າຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທ່ານໃດເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມແລ້ວກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແມ່ສົມຫວັງແດ່ເດີເນາະ. <coughs> ມື້ນີ້ກໍເຈັບຄໍພີ່ນ້ອງເອີຍ, ເຈັບຄໍ ຄໍແຫບໆ ຄືຊິແມ່ນໄຂ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເປັນ ຮູ້ສຶກແຕ່ວ່າເຈັບຄໍເຈັບແຮງເນາະ. ອືນນ້ຳລາຍກໍຊິຢາກເຈັບໆ ຖ້າຫາກວ່າສຽງແຫບ ສຽງແຫບ ສຽງແຫ້ງເນາະ ແມ່ສົມຫວັງກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເດີເນາະ. ໂດຍ ແລ້ວກໍມາຮອດນີ້ເນາະ ແມ່ສົມຫວັງຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເດີ. ພໍ້ກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ແມ່ສົມຫວັງກໍຊິໄດ້ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ. ໂດຍ ພໍ້ກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເດີ ບາຍບາຍເນາະ.